สวัสดีครับ ทีนี้เราจะมาฝึกการเขียนแบบ ชิ้นงานสามมิตินะครับ ใบงานที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือรูปนี้ นะครับ มีวิธีการเขียนยังไงไปกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ new part ขึ้นมานะครับ แล้วก็เช็คดูหน่วยนะครับ หน่วยที่เขาใช้ในการเขียนแบบตัวนี้ จะเป็นหน่วย มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้ ผมจะเริ่มจากการสเก็ตที่ภาพ Top Plane นะครับ คลิกขวา มาที่สเก็ตนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง Center Rectangle นะครับ ตัวนี้ จุดศูนย์กลางดึงมานะครับ ความยาวตรงนี้เป็น ห้าสิบเจ็ด จุด ห้าศูนย์ นะครับ ก็จะเขียนแค่ครึ่งเดียวนะครับ ชิ้นงานก็เป็นสมมาตร อ่ะ ก็ใช้คำสั่ง แล้วก็มี curve วงกลม นะครับ ตัวนี้นะครับ tangent arc คลิกหนึ่ง เอาใหม่นะครับ ที่ point arc แล้วกัน คลิกหนึ่ง คลิกสอง คลิกสามนะครับ แล้วบอกขนาดเข้าไปว่า R นี้เท่ากับ สามสิบ อ่ะเราก็จะได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการเจาะรูอยู่ที่ตรงกลางตรงนี้ นะครับ วงกลม ขนาดเท่าไหร่ในแบบนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร นะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว สเก็ตของเราเสร็จแล้ว ต่อไปไปขึ้นรูป อ่ะ คำสั่ง เพิ่ม เนื้อชิ้นงานนะครับ ก็ฟีเจอร์ตัวนี้ครับ ก็คือ extrude extrude boss base ตัวนี้นะครับ เพิ่มเนื้อชิ้นงานเขาจะให้มาเลือก เราเลือกเอาเมาส์มาคลิกเลือกนะครับ อ่า เป็นไฮไลท์สีม่วงๆตัวนี้ ชิ้นที่หนึ่ง อ่า ชิ้นที่สองอย่างเงี้ย นะครับ เป็นลักษณะของ การเลือกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตัดนะครับ อ่า ความหนา ตรงนี้ก็คือ อ่า ช่องแรกไม่ต้องใส่นะครับ อ่า direction หนึ่งไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นทิศทางนะครับ อ่า โทษทีนะครับ ตอนนี้เป็นทิศทางนะครับ ไปด้านบนนะครับ อ่า ความหนา ดิฟ ตัวนี้ก็คือความหนาของชิ้นงานเราเอาเท่าไหร่ครับ ต้องการ ยี่สิบ นะครับ ใส่ไป ยี่สิบ เสร็จแล้วกดโอเค อ่า ต่อไปทำอะไรอีก ต่อไปใช้ผิวตัวนี้ ผิวตัวนี้ในการสเก็ตนะครับ ผมไปคลิกที่ผิวเลย แล้วไปที่คำสั่งสเก็ต ของผมจะตั้งเป็นแบบ auto นะครับ มันจะหมุนมาให้เลยอัตโนมัติของใครไม่ ก็ลองไปปรับได้นะครับ ไปที่ corner นะครับ ใช้ corner rectangle เห็นมุมไหมครับ ลากจากมุมนี้ออกมา มุมนี้ ลากออกมาปุ๊บ นะครับ แล้วให้ขนาดเข้าไป ขนาด เท่ากับ ความกว้างตรงนี้นะครับ เท่ากับ สามสิบ แล้วก็เพิ่มเนื้อชิ้นงานขึ้นมา เพิ่มเนื้อชิ้นงานขึ้นมา ที่ความหนาเท่ากับ สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ ใส่เข้าไปเป็น สี่สิบ นะครับ ทิศทางคือด้านบนนะครับ กดโอเค นะครับ ต่อไปทำอะไรอีก เลือกที่ผิวด้านข้างฝั่งนี้ครับ ด้านข้างตรงนี้ แล้วไปที่คำสั่ง สเก็ต จะหมุนภาพมาให้ แล้วใช้คำสั่ง line sketch เป็นรูปสามเหลี่ยมปิดนะครับ หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง สอง สาม นะครับ ให้ขนาดจากขอบ ข้างล่างสุดถึงขอบปลายสามเหลี่ยมของเราเท่ากับ สิบ นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ จากจุดนี้มาปลายตรงนี้ เท่ากับ สิบ เหมือนกัน ต่อไปไป เพิ่ม ไปหมวด สาม ดี นะครับ ฟีเจอร์ตัวนี้ โชว์ให้เป็นภาพ isometric นะครับ isometric เสร็จแล้วเราต้องการจะ cut extrude cut คำสั่งนี้จะตรงข้ามกันนะครับ อันนี้เพิ่มเนื้อไอ้ตัวนี้ตัดนะครับ ตัด ผมต้องการตัดความลึก ไปที่เท่ากับ สิบเจ็ด มิล สิบเจ็ด มิล depth เท่ากับ สิบเจ็ด นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค นะ เสร็จแล้ว ทีนี้ ได้คำสั่ง line cut ทีนี้เราต้องการ Copy ชิ้นงานมาอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่า มันมีขนาดเท่ากันนะครับ โดยเราเขียนแค่ครึ่งเดียว นะครับ ก็ไปที่คำสั่ง Mirror ตรงนี้นะครับ Mirror Mirror สาม ดี คำสั่ง Copy แบบ สะท้อนหน้า เหมือนกระจกนะครับ ไปที่คำสั่ง Mirror ช่องแรกเขาให้เลือก Mirror Face Plane Face ก็คือผิว Plane ก็คือระนาบนะครับ คุณให้เลือก จะผิวหรือระนาบนะครับ ผมเลือกที่ผิวนี้ผิวด้านข้างตรงนี้ ต่อไปชิ้นงานที่เราจะ Copy นะครับ เราสามารถเลือก ผมต้องการจะ Copy ชิ้นนี้ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง แล้วก็ชิ้นที่สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค นะครับใบงานที่ ห้าจุดหนึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็ ทดลองไปฝึกกันดูนะครับ ก็โชว์ภาพ isometric เสร็จแล้วก็เซฟไว้นะครับ File Save As ตรงนี้นะครับ ให้เลือกไปที่ Drive D นะครับ เป็น ใบงาน ถ้าใครพิมพ์ไทยได้ก็พิมพ์ไทยนะครับ พิมพ์ไทยไม่ได้ก็ภาษาอังกฤษนะครับ ใบงาน ที่ ห้าจุดหนึ่ง ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ ไปลองไปฝึกกันดูนะครับ ขอบคุณครับ